สวัสดีค่ะ มาพบกับ pui uk-supon channal นะคะ วันนี้นะคะก็มาเปิดกับปุ้ยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยนะคะ แล้วก็ที่ ยู เค นะคะ วันนี้เราก็มาแต่งหน้ากันนะคะ ตอนเช้านะคะ ปุ้ยก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ยามเช้าทุกวันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ สักครู่นะคะ โอเค เริ่มจากวัสลีนกันเลยนะคะ เราก็ลงวัสลีนก่อนนะคะ กันปากแตกนะ <laughs> เสียงน้องหมาหยอกกันนะข้างนอก <laughs> นะคะ แล้วก็ทาไปนะคะ ไม่ให้แห้งนะ อันนี้หาดูได้ที่ เทสโก้ นะคะ Northern Ireland เด้อ อ่า ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็ลงนะคะ เหมือนที่เคยลงนะคะ ต่อไปนะ เป็นครีมบำรุงหน้าธรรมดานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็รองพื้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจสินค้านะคะ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ เอฟ บี นะ สุพรเออร์วินนะ เข้าไปดูได้นะคะ นะคะ นะคะ แล้วก็ปุ้ยก็จะจะลงตัวนี้นะคะ บัตนะ ให้เกลี่ยหน้านะคะ เกลี่ยหน้านะคะ ให้มันเนียนนะ ก็ปัดขึ้นอย่างนั้นนะคะ อย่างนี้นะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็แป้งฝุ่นของปุ้ยเหมือนเดิมนะ <laughs> เหมือนเดิมทุกทุกวันนะคะ เหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ อ่า แล้วก็ลงนะคะ นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไปเลยนะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้านะ ใครอยากได้อะไรทักหลังบ้านได้เลยนะคะ เอส บี สุพรเออร์วินนะคะ Facebook นะ ต่อไปนะคะ เออ ลงคิ้วนะคะ ลงคิ้ว ค่ะ ต่อไปนะ เวลาเขียนคิ้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะ นะคะ ปกติก็คือคิ้วปุ้ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ <laughs> นะ นะคะ ตอนเช้าก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ใครว่างๆวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมทักปุ้ยเข้ามานะ ถ้าอยากคุยด้วยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลิปแบบนี้นะ สีนี้นะคะ นะคะ นะคะ ถ้าอยากได้เข้มอีกก็ ทับนะคะ เสร็จแล้วนะ อ่า <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ pui uk Sport Channel นะคะ ยังไงก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจอะไรนะคะ ทักปุ้ยหลังบ้านได้เลยนะ เมื่อวานปุ้ยลืมนะ ปุ้ยลืมโฆษณาตัวนี้นะให้นะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะเป็น กล่องแบบนี้นะคะ เป็นกล่องคอนแทคนะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งอยู่ที่นี่ปุ้ย ก็ อ่าเดี๋ยวจะซื้อเอามาไว้ขายด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ทักปุ้ยเข้ามาหลังบ้านได้เลยนะ ยังไงก็อุดหนุนปุ้ยด้วยนะคะ จะได้ทำอะไรดีๆนะคะ ขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆนะคะได้ชมกันนะคะ ทั้งผลงานแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ pui uk supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามปุ้ยตลอดมานะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองปังๆนะคะ ปีนี้สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องอ่าแล้วก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เอฟ ซี อ่าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ที่อ่า Happy Birthday ปุ้ยมาด้วยนะในวันที่ ยี่สิบสอง อ่า ศูนย์ห้าสองศูนย์สองสอง ปีนี้นะคะ ปุ้ยก็ครบ สามสิบห้า ปีพอดีนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ที่อวยพรวันเกิดให้นะคะ ขอให้พรนั้นนะคะกลับไปให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปังๆทุกคนนะคะ ยังไงปุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ ที่ติดตามผลงานตลอดมาสำหรับวันนี้ pui uk supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย